ครับ สวัสดีครับ ก็อันนี้นะฮะ ก็เตือนก่อนหมดโปรโมชั่นนะครับ ก็คือเป็นมือถือนะฮะราคาเริ่มต้น 690 บาทนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมาการพร้อมแพ็กเกจสมัคร 599 บาทขึ้นไปนะฮะซึ่งใครเนี่ยใช้ราคานี้อยู่นะฮะแพ็กเกจโดนๆแบบนี้รีบหน่อยนะครับ ก็จะมีนะ Redmi 9A นะฮะ 690 บาทนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย700 บาทนะครับ A02s นะฮะ Samsung แล้วก็ Realme C 21 890 นะครับ แล้วก็จะมี Oppo A15 นะฮะ 1,190 นะครับ แล้วก็มี vivo Y3s นะฮะ 1,190 นะครับ แล้วก็ vivo Y12s 1,190 นะครับ ติดต่อยังไงนะฮะ ตอนนี้ติดต่อ 1678 นะฮะ ลองสอบถามนะว่าช่องทางท่านจะสามารถซื้อได้ยังไงฮะ รีบก่อนนะฮะ ก่อนหมดโปรครับ สวัสดีครับ